ข้อ 21 นะครับ ซีเมนของคนที่ทำหมันด้วยวิธีตัดหลอดนำอสุจิหรือ vasectomy จะมีของเหลวจากโครงสร้างใดบ้างกไก่ Cowper's gland epididymis prostate gland ขอไข่ epididymis prostate gland seminal vesicle คอควาย Cowper's gland prostate gland seminal vesicles งองู seminiferous tubule และ Cowper's gland epididymis จอจาน prostate gland seminal vesicle และ seminiferous tubule ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูโครงสร้างของ ท่อนำอสุจิของเพศชายครับ โจทย์บอกว่าคน ถูกทำหมันด้วยวิธีตัดหลอดนำอสุจิ หลอดนำอสุจิที่ถูกตัดนะครับคือ vas deferens ก็คือเส้นนี้ vas deferens จะถูกตัดออก คือไม่ได้ถูกตัดออกแต่ว่า จะถูกตัดแล้วถูกผูกปมไว้ทั้งสองข้าง ไม่ให้ของเหลวจาก ข้างล่างครับขึ้นไปที่ข้างบนได้ เส้นนี้เรียก vas deferens ทีนี้นะครับอสุจิถูกสร้างขึ้นในอัณฑะ ถูกไหมครับในอัณฑะ ก้อนนี้คืออัณฑะ และจะมี บริเวณนี้ คือ epididymis ทำหน้าที่ เป็นแหล่งพักอสุจิก่อนที่จะขึ้นสู่ท่อ vas deferens พอผ่าน vas deferens เนี่ยครับก็จะไปอ้อมหลังกระเพาะปัสสาวะ ลงมาตรงนี้ แล้ว ออกไปสู่ภายนอกตรงนี้ ระหว่างทางครับจะมีต่อม เรียกว่าต่อม seminal vesicle คือต่อมที่ทำหน้าที่ สร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ นะครับ และจะมีต่อมนี้ คือต่อมลูกหมากหรือเรียกว่า prostate gland และมีต่อมตรงนี้ อีกต่อมหนึ่ง เรียกว่า Cowper's gland โดยต่อมสร้างน้ำเลี้ยงก็จะสร้างน้ำเลี้ยงที่มีพวกกลูโคสอยู่นะครับแล้วก็พวกเมือกส่วน prostate gland จะสร้างเบสที่ทำหน้าที่ปรับ pH ให้เหมาะสม และ Cowper's gland เนี่ยครับจะทำหน้าที่สร้างเมือกนะครับทีนี้โจทย์ถามว่า ซีเมนของคนที่ ทำหมันซีเมนเนี่ยครับก็คือน้ำอสุจินะครับ ในน้ำอสุจิเนี่ยก็จะประกอบด้วยตัวอสุจิ บวกกับของเหลวอื่นๆ ของเหลวอื่นๆนี่ก็คือน้ำเลี้ยง เมือก นะครับ หลังจากตัดตรงหลอด vas deferens ไปแล้วเนี่ยครับ ของเหลวที่จะผ่านออกมาเป็นซีเมนได้ก็จะมีของเหลวจาก seminal vesicle prostate gland และก็ Cowper's gland นะครับ ก็คือของเหลวทั้งหมดที่ถูกสร้างหลังจากผ่าน vas deferens ไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่มาจาก epididymis และอัณฑะก็จะไม่ถูก ออกมาภายนอก ก็คือตัวอสุจิที่ถูกสร้างในนี้ครับ ก็จะไม่ได้ออกมาภายนอก ดังนั้น ข้อนี้นะครับ กอไก่ก็ผิดตรง epididymis ถูกไหมครับขอไข่ก็ผิดที่ epididymis ตอบข้อคอควายนะครับ Cowper's gland prostate gland หรือต่อมลูกหมาก แล้วก็ seminal vesicle คือต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิ งองูผิดที่ epididymis ส่วนจอจานผิดที่ seminiferous tubule seminiferous tubule คือท่อที่ขดอยู่ภายในอัณฑะนะครับ คือเป็นหลอดสร้างอสุจิ เป็นบริเวณที่ สร้างอสุจิ ถ้าเราตัดอัณฑะ ตัด cross section ของอัณฑะออกมาครับ เราก็จะเห็น ท่อ seminiferous tubule อยู่เต็มไปหมด แล้วก็จะมีเซลล์อสุจิที่กำลังเจริญอยู่ข้างในนี้นะครับ สรุปก็คือของเหลวที่หลั่งออกมาในซีเมนก็จะมี seminal vesicle prostate gland แล้วก็ Cowper's gland 3 อย่างครับ